วันนี้เราจะมาทายหน้าอะไรเอ่ย เข้าใจหรือยังคะแปร
เข้าใจแล้วค่ะ
มาทายได้
<laughs> เตรียมตัว
ค่ะ
ทำทีเป็นลูกค้าหลอกล่อให้คนมาซื้อของ
หน้าหมาเหรอคะ
ได้ทั้งสองเลยค่ะ
ว้ายดึงดึงเอ้ยจิ้มจิ้มจิ้ม ดึง
ตำ
ต่อนะคะ
จ้า
ค่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ค่ะ
หน้าลอง
หน้าหล่อ
หน้าลองค่ะ
ในเรียนหน้ารองยายแปรให้ทั้งสอง
หน้าหล่อ
เหรอ
เลยค่ะ
ว้า
เลี่ยน
จ้า
เจ้าขึ้นร่องไว้เถอะ
เฮ้ยมักแล้ว
เนาะว่าท่าน
จ้าตึง
ก็คือตอบอะไรก็ได้นะคะเพราะว่า
อู้ ค่ะ
จ้า
เราสามารถตอบได้หลายอย่าง
ค่ะ
จ้า
เล่นการพนัน แทงเงินทั้งหมดที่ตัวเองมี
หน้าตักค่ะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้ยายเรียนอาจจะบ่รู้
คอยไปถือน้ำแข็งคอยเล่หูเลียน อ้อมวงเขา
คิดดีๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าได้ตอบเลยนะ
ค่ะ
ต่อหน้าทำเป็นชมรักหลังแอบนินทา
หน้าไหว้หลังหลอกค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คอยเคยเห็น เขาเป็น
เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ
ค่ะ
ทำปากจู ทำปากจูนะคะ แล้วก็เอาฟันล่าง
โอ้ยอย่าเฮ็ดไปตะกี้นะ
เอาฟันล่างกัดปากบน
กัดปากกัดที่สวมค่ะ
ค่ะทำก่อนทำอย่างนี้เอาฟันล่างกัดปากบนอย่างนี้
ทำหน้า
หน้าอะไรคะ
หน้าจูติคะหน้ายัง
บะแมน
บอล
ทำค่ะ
หน้ากัด
หน้าหมู
ไม่ใช่
หน้าลิง
หน้าลิง
ว้าย กรรมการบอกว่าตกบกนะ
หน้าลิง ทำหน้ากัดดิ
ส่วนมากจะเป็นการแบบเยาะเย้ยล้อเลียนกันนะคะ เยาะเลียนนั้นอะไรเกี่ยว
หืม
ต่อนะคะ
ค่ะ
มีอยู่6บานบนบ้าน
หน้าประตู
หน้าต่าง
โอ้ฮะ
หน้าตั้ง
หน้าประตูเจ้าก็เฮ็ดหลายแท้เฮียนเจ้าน่ะนะโอ้
หน้าประตูมันจะใส่เอานี่
ดีดีดีมันไปแล้วมันไปแล้ว
ประตู6บาน
ประตูหกบาน
ตายแล้ว
ต่อนะคะ
ตาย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 
ค่ะ
จุดชมวิว
โอ้
จุดชมวิว จุดชมวิว
สูงสูง บนภูเขา
เอียงอะไร
หน้าดาดบ่จ้า
ไม่ใช่ค่ะ
หน้า
หน้าทิวทัศน์
ยังไม่ใช่ค่ะ
จุดสูงสูง
หน้าท้องฟ้า
ค่ะ
หน้าวิวเอ้ยจุดสูงสูง
หน้าท้องตีหน้าท้องฟ้าตี
ลองคิดดูดีๆนะคะลองคิดดู
อ๋อหน้าผาหน้าผาหน้าผา
หน้าผาถูกต้องค่ะ
หน้าผาหน้าผา
จะพาข่อยเรียนเป็นตายยังกับทั้งฟ้า
ตึงนะ
ต่อนะคะ
โอ้ยนายหลายฟ้าข่อยอ้อมไปว่าสั่น
มันอยู่สูง มันอยู่สูงแม่เหลียวหาเนาะ
ไปว่าหน้าผากับมันแล้วจะพาข่อยไปพูดอ้อมไปพูด
ต่อนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะมีสี่พยางค์นะคะ
ค่ะ
สี่พยางค์นะ1
ค่ะ
สี่พยางค์
2 3 4เตรียมตัว
หน้าอย่างง้อมัน
ดูเหมือนใจดีมีเมตตาแต่ใจคอดุร้ายโหดเหี้ยม
หน้าเหนือใจเสีย
มือถือสากปากถือศีล
หน้าเหนือใจเสีย
ยายเรียนได้
แม
เอ้ตึง่ตึง
มึงนี่
เอามือถือสากมาอย่างเขาท่ายหนา
มือถือสากปากถือศีลโอ้ไปหัวปุ่น
ตึง
เขาทายหน้าค่ะเขาไม่ได้ทายมือ
ลืมเข้า
ต่อนะคะ
ค่ะ
เหนื่อยแต่ก็ต้องทำทุกวันนะคะ
นายยาก
<laughs> ว่าแม่น
เหนื่อยแต่ก็ต้องทำทุกวัน
หน้าทน
ค่ะ
หน้าที่
อ๋อหน้าที่
หน้าที่ค่ะโอ้หนาทนเหรอเว้ยยายเลียน
หน้าทนหน้าทนหน้าทนทัน <laughs>
อันนี้ จะด่าผู้ชายนะคะ
ค่ะ
นะคะ
เป็นแบบเนี้ยไปเอากระโปรงผู้หญิงมาใส่เลยไป
หน้าด้าน
หน้าตัวเมีย
หน้าตัวเมีย
โอ้หน้าด้าน หน้าด้าน
ก็ยังว่าไปเอากระโปรงผู้หญิงมาใส่แหมว้ายายแปลได้รู้แล้วนะ
หน้าตัวเมีย
โอ้
ว้าวมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แดงดาค่ะ ต่อนะคะ
ค่ะ
หน้าอับอายมาก
หืม
หอดได้แล้ว
หนา
หน้า
เดี๋ยวฟังดีๆนะ
อาย
อับอาย
คะ
ค่ะ
หน้าอับอายมากเพราะไม่เป็นอย่างที่ตัวเองกล่าวไว้
หน้าอับอาย
ค่ะ
หน้าอับอายเสียหน้าโอ้
เสียหน้าค่ะเขาเรียกว่าหน้าอะไร
หน้าแตก
ถูกต้องค่ะหน้าแตกค่ะ <laughs> แต่ละคำนี้ เอาออกมาจากหูข้างในเลยติ
ตึง จ้า
หูหยัง
ต่อนะคะ
ค่ะ
ปิดบังเพื่ออำพรางหน้าค่ะ
ปิดหน้าค่ะ
หน้าอะไรคะ
ปิดหน้ากาก
ถูกต้องค่ะหน้ากากค่ะโอ้ยยายแปลได้อีกแล้วค่ะ วืบ
โอ้
โว้ยังไม่มา
โหไม่ได้
ต่อนะคะ
ค่ะ
มีโรคจิตข่มขืนสาวแก่ออกอาละวาดผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ระวังตัว
น่ากลัวค่ะ
ถูกต้องค่ะน่ากลัวค่ะ
งวดก่อนมีโรคจิตข่อยบ่เห็นว่าแม่ใหญ่นั่นเราย่านเด้ล่ะ
สิว่าหน้าอย่างหน้ารองติ
น่าลองอยู่เด้
ต่อนะคะ ชอบขูดรีดเอาแต่ได้ขี้งกมาก
หน้าเงินค่ะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
หน้างกโอ้
หน้าเลือด
โอ
หน้าเลือดค่ะ
้
หน้าเลือดค่ะ
ดึง
โอ้ยายเลียนจะได้ลุ้นหรือเปล่าเรามาลุ้นกัน
โอ้ ยายเลี่ยนจะได้ลุ้นแล้วค่ะ
อวัยวะ อยู่ช่วงล่างค่ะ
หน้าแข้งค่ะ
ถูกต้องค่ะหน้าแข้งค่ะ
หน้าซื่อๆบ่ได้เด้ซี่ใส่ซื่อๆหน้าว่าตอบ
เอ อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน้าแล้วว่าตอบ
โอ
โอ
ว้ายได้แล้วสองแล้วนะ
้ได้
้
คะได้สองแล้วนะคะ
แล้วได้แล้ว
โอ้ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นหน้าแรกของหนังสือค่ะ
หน้าสารบัญค่ะโอ้ หน้าแรกของหนังสือ
ค่ะหน้าปกถูกต้องค่
หน้าปก
โอ้ยตายละครูนาอ่านกับหนักปกคนละอย่างกันเอาโลด
ะ
ได้อย่างท้องเรียนฮึโอ
ฮึบ สีส้มค่
้สีส้ม
ส้มค่ะ
ะ ต่อนะคะ
ค่ะ
ลำส่งน้องขึ้นสวรรค์
หน้าศพค่ะหน้าเมม
ไม่ใช่ค่ะ
ลำส่งน้องขึ้นสวรรค์
ค่ะ
หน้าไฟค่ะ
หน้าไฟค่ะอย่าเลี่ยนไม่ตอบอะไรสักอย่างเลยนะคะ
ก็
ก็ลำอะไรเราต้องตอบเราตอบได้ตอบมา
กำลังคิดไม่ออกอ่ะ
เราได้แต่ลำอยู่หน้าห้านค่ะ
เลย ต่อนะคะ
ค่ะ
ขาแตกทาครีม
หน้าหนาวค่ะ
ถูกต้องค่ ฮึบฮึบหมดแล้วค่ะวันนี้ยายแปรเอาไปสี่
ว้า ว
นี่ยายแปรเมาเลยเมา
ค่ะ
ฉันก็ไม่
เหมาเลย
เลย
ดีใจอยู่ดีแหละ
ค่ะ โอ้
ทำไมคะ
ไม่ดีใจได้ไงตั้งสี่ลูกค่ะ
อุ้ยเธอได้อ่ะ
มันเคยมีประวัติการแล้วเด้อค่ะลูกเดียว500 นั่น
ประวัติโอ้มาลองดูค่ะ อ่ะยายแปรเอาสีไหนก่อน สีชมพูก็ได้ค่ะใกล้ๆ
นั่นร้อยค่ะ
100สีเหลืองค่ะ
เหลืองค่ะ
20
โอ้ยหน่อยเรียน
สีฟ้าค่ะ อ้าว
นั่น
ห่วยห่วยยายเลี่ยนมีโอกาสอยู่นะ
นั่น ห่วย ข่อยยังสีไหนนี่โอ้สีแดง
สีแดง
บ่แน่เด้อกะบ่ท่าแปรได้
โอ้
บ่แน่เด้อจ้า
ยายเลี่ยนหันหน้ามายายเลี่ยนหันหน้ามายายแปรลุ้นเลยค่ะ
จ้า
ดีใจเลยเรียนเจ้า
เราจะไม่บอกยายเลี่ยนนะ <laughs> ว้าย500แตก <laughs> โ
นั่นเห็นบ่ว่าแล้วว่าคุณแปรต้องหมาน
อ้เกือบอยู่นะคะ
จ้า ได้ร้อยอยู่ดอกจ้า
เออรอบหน้าไหมเนาะ
จ้า
ดีใจน้ำข่อยก่อน
ดีใจเด้อจ้าดีใจ